สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันกำลังเดินไปตลาดนัดมศวนะครับก็มาจาก รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีเพชรบุรีนะครับ พอลงเพชรบุรีปุ๊บเนี่ยก็คือเดินมาออกทางประตูที่ไป รถแอร์พอร์ตลิงนะ แล้วเราก็เดินตรงมาเลย ตรงไปทาง อโศกนะ เนี่ยเดินมานิดเดียว เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้า ยังไม่ถึง เดี๋ยวถึงมศวก่อน นี่เป็นบรรยากาศของ ในกรุงเทพนะครับโซนกลางเมืองนะ ถนน sukumvit นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าที่ตลาดเขามีอะไรขายบ้างนะครับ ก็จะไปช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันดีกว่าแล้วก็ พอดีแบบเดี๋ยวต้องมาทำงาน ก็เลย มาเดินช้อปปิ้งก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงแล้วนะทุกคนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ศรีนครินทรวิโรฒ University นะครับนี่เลยเขาก็จะมีตลาดนะตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 2เฉพาะวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับพอเข้ามาก็จะมีนี่เลยเห็นไหม บรรยากาศตลาด <laughs> อ๋อมีตลาดต้นไม้ด้วย เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ นี่ตลาดต้นไม้ อ๋อต้นไม้แบบสวยๆน่ารักน่ารักเต็มเลย นี่เห็นนะ ต้นละ150อุ้ยเนี่ยน่ารักมาก ดู ต้นละ50 บาท50 บาทเต็มเลย50 300อะไรเงี้ยแล้วแต่ต้นนะ ของรองเท้า คือตลาดนี้เป็นแบบตลาดที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นตลาดที่ <laughs> ลึกลับซับซ้อน <laughs> เดินหลายซอย นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านนี้คือเราสามารถมาได้2ช่องทางนะทุกคน ก็มาจาก MRT สุขุมวิทหรือ BTS อโศกก็ได้นะครับมาทางฝั่งนี้นะเนี่ยฝั่งทางซ้าย แล้วก็ถ้าเรามาจากเพชรบุรีเราจะมาทางฝั่งขวานะครับมาจากMRT เพชรบุรีก็ได้หรือว่าจะมาจาก แอร์พอร์ตลิ้ง มักกะสันก็ได้นะครับเนี่ยมาสองฝั่ง เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อนะ ถ้าใครจะมาก็มาทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ ของขายก็เป็นตลาดนัดแบบทั่วๆไปเนาะ ร้านเครื่องเงินอะไรก็มี เฮ้ยร้านตุ๊กตา สินค้าญี่ปุ่น โอ้ร้านไม้คือ50 บาทเนี่ย50 บาท90 บาทเฮ้ยอันนี้40 บาทเราแบบเอาไปกิน ทำสลัดทำอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะเนี่ย อันนี้เขาเอาไว้นวดเหรอ <laughs> ทัพพีมีสากมีอะไรไม่มีครกหินด้วย เนี่ยอันนี้เอาไว้ทำสลัด ดูเนี่ยมีเก้าอี้มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย โอ้ ไปเดินดูด้านนี้ รองเท้าก็มี โซนของกินอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมีเดินเข้าไปในตลาดด้านใน กระเป๋า890 990ถุงซิปล็อก ถุงซิปล็อก25 บาท น่าซื้อไป ใช้นะ ค่า100 บาทนะครับ อ๋ออันนี้เป็นแบบ ตลาดทั่วไป อุ้ยมีช้อน มีเครื่องครัวด้วย นะ อ๋อ เดี๋ยว ดูเนี่ยมีช้อน ทองช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ <laughs> หิน โอ้ <laughs> งงเราตลาดเข้ามาแบบมันจะกว้างๆหน่อยหนึ่งนะมันจะ ลึกลับซับซ้อนนิดหน่อย นี่มีเสื้อผ้าด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านใน เฮ้ยนู่นอยู่ฝั่งนู้นก็มี เราจะไปทางไหนก่อนทุกคน เอาเรางง มันกว้างมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปโซนของกินก่อนดีกว่าเนาะแล้วค่อยมาเดินของใช้มศวนะครับ นี่คือเดินเข้ามาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าแบบโซนของกินมีอะไรอ๋อนี่เป็น อันนี้เขาขายผัก ผลไม้ ร้านผลไม้ก็มี ผลไม้ อ่ะ ครับ มีผลไม้ ส่วนทุเรียน โลละ160วันนี้480 500น่ากินมาก เดี๋ยวค่อยมาดู อีกทีหนึ่งอะโวคาโดเราเพิ่งซื้อมา 7-8 โล เฮ้ยเนี่ยผักก็มี ไม่แพงเลยนะ20-30อันนี้ผลไม้ อ๋อก็จะมีเป็นแบบฝรั่งนะ ฝรั่งมะม่วง ทุเรียนก็มีด้านนี้ ทุเรียนระยอง โอ้ยมะม่วง ลูกใหญ่มาก ทุเรียนระยอง โลละ ส่วนมากก็ประมาณโลละ160 170อะไรประมาณนี้นะทุกคน ทุเรียนนะครับน้ำปลาหวาน เจ้าเก่าซอยกระทรวงการคลังนะครับ อ๋อน้ำปลาหวาน น้ำว่านหางจระเข้น้ำชาพีช น้ำฝรั่งนะครับ โอ้ยด้านนี้ก็มี ข้าวโพดอบกรอบ ข้าวโพดอบเนย บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสูตรทำเองนะครับสูตรเบตงนะ น่ากินน่ากิน เดี๋ยวลองเดินชมกันกุ้ยช่ายตลาดพลู กุ้ยช่ายตลาดพลู กุ้ยช่ายตลาดพลู พูดของกินเยอะมาก โอ้อันนี้คือจับยวนนะครับ ครับ ขนมจีน ขนมจีนก็มีด้วยเนี่ยดูน้ำยามีน้ำยากะทิน้ำยา ขนมจีนน้ำยาปูนะครับข้าวซอยน้ำเงี้ยว เยอะมาก ไก่แดง <laughs> นี่ไก่แดงไก่แดง มีแบบ เฮ้ย อันนี้ ขนม ของกินเยอะมาก อันนี้เป็นครั้งแรกที่ เคยมาที่ตลาดนี้นะ ของกินเยอะมากทุกคน <laughs> เดินแบบ ฟินเลย อ๋อ เดี๋ยว อันนี้คือบะหมี่โอ้ยบะหมี่เป็ดย่างบะหมี่เป็ดย่างข้าวหน้าเป็ดย่างหมูแดงนะครับ ไปดูเดี๋ยวนะน่ากินมากอะ ของเยอะมาก เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะ แหนมตุ้มจิ๋วเชียงใหม่เจ้าอร่อยเจ้า มีแหนม อ๋ออันนี้ขนมไทย ร้านข้าวเหนียวมูน กะทิสดนิตยารังสิตนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี อ๋ออันนี้เป็น หมึกย่าง ปลาหมึกย่าง เดี๋ยวลอง เราต้องเดินดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวู่วามซื้อไม่ได้เผื่อแบบว่าด้านหน้ามันมีอะไรแบบอีกเยอะ <laughs> ขอเดินดูก่อนนะ ค่อยซื้อทีหลังเฮ้ยอันนี้อะไรอู้อันนี้ก็น่ากิน บ้าบิน นี่ กินบ้าบินดีกว่า เพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าอย่าเพิ่งวู่วาม บ้าบินมะพร้าวอ่อน แต่บ้าบินมันอร่อยนะเราก็ต้องกินเนาะ เดี๋ยวค่อย อ๋อเป็นขนมบ้าบินคนแปดริ้วนะครับมีขนมบ้าบินคนแปดริ้วกล่องละ35 บาทเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวค่อยมาคนเยอะสังขยาฟักทอง อ๋ออันนี้เป็นแบบขนมครกทะเลเดือด เฮ้ย วินเทจ <laughs> ขนมแบบ วินเทจวินเทจมันจะมีแบบหลายสี หมูสะเต๊ะนะครับหมูสะเต๊ะ ไม้กลม ชุดละ50ชุดละ100ร้านข้าวแกงก็มีมา เดี๋ยวขอเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยตอนซื้อค่อยเดินวนกลับมา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องถือเยอะนะครับ เพราะว่าตลาดเราเพิ่งเดินได้แค่ส่วนนิดเดียวเองอะ <laughs> มีอีกเยอะจัง อ๋ออันนี้อะไรอะข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ข้าวขาหมู เป็ดพะโล้นะครับเป็ดพะโล้50 บาท ข้าวหน้าเป็ด50 บาท เนี่ย โซนอาหาร อ๋อโซนอาหารก็น่าจะหมดประมาณนี้นอกนั้นก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะเนาะ อันนี้อะไรอ่ะบ้านข้าวตัง อ๋อหมู <laughs> อ๋อ อุ๊ยอันนี้ของทอด ถั่ว ข้าวโพด เผือก เฮ้ยอันนี้ก็น่ากิน เนี่ยมันจะมีแบบ ถุงทองของทอดนะครับอ๋อมีเต้าหู้ทอดถั่วห้าสีข้าวโพดหัวไชเท้าเผือกชิ้นละ10 บาทครับ อันนี้อะไรอ่ะ ขนมปัง อ๋อเผือกทอดอะไรของทอด ของทอดเยอะ เราก็พยายามที่จะ กินเพื่อสุขภาพนะแต่ว่ามาถึงนี่ปุ๊บ <laughs> มันเพื่อสุขภาพไหมมันญี่ปุ่นปิ้งกล้วยปิ้ง โอ้ นี่ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ เห็นไหม กว้างขวางอลังการไปเดินดูของกินกันต่อดีกว่า มีอะไรกินอีก อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบปัตตานีนะครับ มีข้าวเกรียบปัตตานี น้ำผึ้งมะนาว อ๋อปลาอันนี้เป็นแบบ ข้าวปลาแกะนะครับ ข้าวปลาแกะก็คือแบบแกะปลาให้อะไรเงี้ยแหละ ข้าวโพดข้าวโพด2 ฝัก25สมหวัง30 50อู้นี่ กระท้อน กระท้อนทรงเครื่อง50 70ทั้งหมดแล้วของกินอันนี้ก็จะเป็นแบบโซน โซนอันนี้ละโซนของใช้ เดี๋ยวก่อนจะ ไปช้อปปิ้งเดี๋ยวพาทุกคนเดินก่อนแล้วกัน เนี่ยออกมาจากโซนของกินก็เป็นโซนของใช้นะครับ ก็เป็นตลาดนัดแบบ <laughs> เหมือนเป็นเขาวงกตเลย <laughs> คือเดินไปนี่คือ อยู่ในเขาวงกต เสื้อผ้า แต่นี่เป็นเสื้อผ้าหาซื้อเสื้อกีฬาใส่ด้วยครับ มีเสื้อกีฬา ไว้ไปใส่ต่างจังหวัดเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะฉันจะ ขนแต่เสื้อกีฬาไปนะ ไม่ อาจจะแบบไม่ได้แต่งตัวเหมือนชาวบ้านชาวบ้านเขาจะแบบเตรียมชุดนู่นชุดนี่ ชุดสวยๆชุดอะไรเงี้ยแต่คือเราเน้นสบายเพราะว่าเราจะแบบใส่เสื้อกีฬาบางๆเวลาไปก็อาจจะพกไป 2-3 ชุดแต่ว่าอยู่หลายวันอะไรเงี้ยเราก็ตอนกลางคืนมาเราก็ซักแล้วก็ตากไว้หลังด้านหลังห้องอะไรเงี้ยไม่นานมันก็จะแห้งนะครับ พอมันแห้งปุ๊บเราก็ใส่ใหม่อะไรเงี้ยวนๆคือไม่ต้องพกเสื้อผ้าไปเยอะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ใส่ได้หลายวันอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าใช้เสื้อผ้าที่ มันแห้งยากมันก็จะแบบต้องพกไปแล้วผ้าหนามันก็จะหนักกระเป๋าอะไรเงี้ยนะ หลังๆมาก็เลยจะเน้นเป็นชุดกีฬาเยอะ นี่ ก็มาเดิน ส่วนมากคือเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ค่อย ได้ ซื้อเท่าไหร่ เพราะว่าเสื้อผ้ามีคนจัดการให้อยู่ แต่ว่า เราก็จะเป็นแบบเน้นเรื่องของกิน มีอะไรอะส่วนมากเสื้อผ้าก็แบบทั่วๆไปนะเสื้อผ้าชุด ต่างๆ50 บาทเนี่ย50 บาท100 199 200อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็แบบหลักร้อยเยอะ ก็จะเป็น เหมือนตลาดนัดทั่วๆไปเลยทุกคนนะ เนี่ยเราสามารถที่จะไปซื้อ อาหารต่างๆแล้วก็ไปหานั่งกินเนี่ยนั่งกินแถวนี้ได้นะเนี่ย มีแบบมีจุดมีโต๊ะอะไรเนี่ยอันนี้อยู่ตรงหน้าคณะสังคมเลย สังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอาหมดแล้วเหรอเอาตรงนี้ยังมีอยู่ เนี่ยศรีนครินทรวิโรฒ University อ๋อ ลองเดินดู ว่างนะที่มอเนี่ย มีอ๋อมีตรงนี้มี Starbucks ด้วยแต่คนก็เยอะ อืม อุ้ยอันนี้สวยจัง เลย มีอะไรอีกอะ มันจะเป็นถ้าฝั่งด้านหน้าที่เรามานะครับโอ้มีเครื่องครัว เยอะแยะเลย ถ้าฝั่งด้านหน้าที่เรามาเนี่ยมันจะเป็น ของใช้ โซนของใช้นะถ้าของกินเราต้องเดินเลี้ยวซ้ายนู้นเข้าไปด้านในนู้นมันจะเป็นโซนของกินนะครับ เป็นโซนของใช้ทั้งหมดเลย อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไป <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อขนมกินเดี๋ยวอุ้ย สวยจัง นี่ หมวก ออกทริป อ๋อ ส่วนของอ๋อของกินฝั่งนี้ก็มีด้านหน้าก็มีนิดหน่อย ราชวัตรลูกชิ้นปลาทอดราชวัตรนะครับ ทอดมันกุ้ง โอ้โห เฮ้ยอันนี้ก็มี ขนมมะบินมะพร้าวอ่อน เล็ก35ใหญ่50นะครับ เนี่ยมีไป ด้านนี้ก็มีเหมือนกัน เยอะมาก อ๋อฝั่งด้านนี้ก็ มียาวๆเลยนะทุกคน เอ้ยผัดไทยหอยทอด อุ้ยเดี๋ยวให้ดูเขาผัดเนี่ยหลักเป็นของร้าน อ๋อเศรษฐีเรือทองนะครับ ไก่ทอดพริก โหนี่ไงโอ้ยอยู่ด้านนี้ก็มี อ๋ออันนี้เป็นขนมไทย เนื้อย่างไก่แดงนะครับ ร้านน้ำ โอ้ อุ้ยอันนี้ โดนัทนะครับโดนัท35 บาท เอ้ยถุงละ30 บาท เนี่ยทำสดๆเลย ด้านนี้เขามีอะไรอีก โอ้ อาหารทะเลก็มี โอ้ยังไม่หมดเลยนะเนี่ยเดินเข้าไปด้านในเนี่ยก็ยังมีอีกนะนี่โอ้ห่อหมกปู35 บาท สปาเกตตี้ก็มี เฮ้ย <laughs> อยู่ตรงอาคาร สังคม เยอะมาก โอ้โหยาวไปถึงนู้นเลยคิดว่าจะหมดแล้วยังไม่หมดนะทุกคนยังเดินไปเรื่อยๆข้าวปลาแกะ50 บาทปลาสลิด60 บาท อันนี้อะไรอ่ะข้าวไก่ส้ม กล่องละ50 บาท กุ้ยช่ายกล่องละ40เอาไปเฮ้ยอันนี้น้ำสมุนไพร10 แถม 1อ๋อมันเป็นแบบกระปุก <laughs> กระปุกเล็กๆนะ เนี่ยเอาไปแช่ เออน่ารักดี10 แถม 1ด้านนี้ก็เป็นแบบ ไก่อบโอ่ง หมูอบโอ่ง อ๋อเฮ้ยอันนี้ ซาลาเปาทอดครับ เดี๋ยวลอง เดินชมมัน ขนมนมเนย หอมมาก กับข้าวนะครับ อ๋อนี่น่าจะหมดแล้วน่าจะสุดเส้นทางแล้วเพราะว่าอันนี้ก็เข้าในตึกแล้ว อ๋อข้าว เมนูข้าว เมนูข้าวทุกอย่างเลยน่ากินมาก ข้าวหน้าไก่ อ๋อ นี่ไง อ๋อเนี่ยซื้อมาแล้วก็มา โซนนี้ได้เดี๋ยวลองเดินดู ว่าเขามีบรรยากาศอะไรบ้างน่าจะหมดแล้วนะตลาดก็เนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยด้านในแล้วนะ หมดประมาณนี้แล้ว เฮ้ยพอมาแบบเจอมหาวิทยาลัย คิดถึงมอเราเนาะ <laughs> สักวันต้อง ไปเดินเล่นในมหาวิทยาลัยของเราเหมือนกันละแต่ว่าอยู่ไกลอะจากบ้านเนี่ย อันนี้อะไรอันนี้เป็นแบบอ๋อน่าจะเป็นศูนย์อาหารวะ มานั่งกินข้าวมานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยบรรยากาศนะเดี๋ยวเราลองข้ามไปฝั่งนี้ดู เพราะเนี่ยเขานั่งกินข้าวนั่งเป็นแบบ ศูนย์ ทานอาหาร ศูนย์รับประทานอาหาร ไม่ใช่เป็นที่นั่งพักผ่อนของ ตึกสังคม เนี่ย ที่นั่งพักผ่อนเยอะแยะเลยนะ อยู่ตึกสังคมนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินย้อนกลับไปไปซื้อของกินละ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูว่า จะมีอะไรให้เรา ซื้อกินบ้าง เนี่ยของทอดอันนี้ก็น่ากิน แต่ว่าเราต้องไปเดินหาที่นั่งกินอีกนะเนี่ย นี่เราย้อนกลับไปฝั่งเดิม ที่มันจะมีของกินเยอะๆ บัวลอยน้ำขิงก็มี อยู่ไปทางนี้ ข้าวเราก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ โป้งเหน่ง มีโป้งเหน่ง7 ไม้ 7 ไม้100 บาท ก็เดี๋ยวจะไปซื้อด้านในเดี๋ยว ซื้อด้านในเดี๋ยวเพราะว่า เนี่ย ที่ดูไว้นะครับ ร้านนี้น่ากิน นี่ จะมาซื้อขนมบ้าบิน กล่องละ35 บาทอ๋อ นี่น่ากินมากเลยอ่ะ ขนมบ้าบิ่นคนแปดริ้ว โอ้ ฮะ ด้านนู้นก็มีเดี๋ยวรอเขาต้องรอ คิวอีกเยอะอยู่ เดี๋ยวรอให้คนน้อยก่อนเราค่อยมา ไปช็อปทางอื่นก่อน แปดริ้วคนยังเยอะอยู่ เดี๋ยวลองดู เนี่ยก็คือเป็นโซนของกินแหละทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ <laughs> น่าจะเดินประมาณนี้แหละ อุ้ยปลาแซลมอนอะไรเงี้ยก็มีแบบเยอะแยะเลยอ่ะ ข้าวปลาแซลมอน โหบรรยากาศ ชอบมากชอบเดินตลาดอย่างนี้มากชอบดูบรรยากาศของคนที่มาซื้อสินค้าชอบดูบรรยากาศตลาดอะไรเงี้ยนะครับ ชิลมันแบบมันดู สนุกดี โอ้ที่ มีที่นั่งตรงนี้ด้วยอ๋อนั่งกินตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยซื้อมาแล้วก็มานั่งกินตรงนี้นะ ถ้าซื้อทุเรียนกินนี่ <laughs> เขาจะว่าไหม กินมันแบบ สุดยอดมากเลย โอ้ย เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งแล้วนะทุกคนเพราะว่าถ้าแบบช้อปปิ้งไปด้วยถ่ายไปด้วยมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าได้2ประมาณแบบ3สายเลยนะมีทั้ง BTS นะครับ BTS มาลงอโศกแล้วก็เดินมาได้นะครับหรือว่าจะมาที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยจะลงที่เพชรบุรีก็ได้หรือว่าลงที่สุขุมวิทก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็เดินย้อนกลับมาทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นรถ แอร์พอร์ตลิงก์นะครับมาลงที่มักกะสันแล้วก็เดินมาเพราะว่ามักกะสันกับสถานีเพชรบุรีเนี่ยมันจะอยู่ ที่เดียวกัน หลังจากนั้นเดินมาแล้วก็ มาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับอยู่ด้านหน้าเลยอยู่ตรงประตูทางเข้าเลยนะครับแล้วก็เขาจะเปิดทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ 6:30 6 โมงเช้านะครับ ถึงประมาณบ่าย 2นี่เลยนะครับก็จะมีโซนแรกที่เข้ามาก็จะเป็นโซน เสื้อผ้าเนี่ยฝั่งด้านนู้นด้านหลังข้างๆตึกเนี่ยก็จะเป็นโซนอาหารเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเดินเลี้ยวซ้ายเข้าไปวนตามตึกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่3ฝั่งนะครับ3โซน เดินรอบตึกรอบตึกสังคมแล้วก็รอบตึกนี้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตึกของอะไรนะเขาก็จะมีเนี่ย หลายๆโซนถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะ <laughs> เล็งของกินเล็งข้าวเล็งขนมอะไรต่างๆไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ